ที่โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีเพิ่นได้จัดกิจกรรมนะคะนั่นก็คือ กรกฎาคมนะคะเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งรังไข่เพิ่นจะมีการให้ความรู้นะคะในเรื่องของการป้องกันมะเร็งรังไข่และก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการที่จะปรับใส่ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะโดยจัดขึ้นที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลอุบลอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็มีนายแพทย์เฉลิมพลชัยรัตน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีได้เป็นประธานเปิดโครงการนะคะเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งรังไข่โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีซึ่งก็ได้จัดกิจกรรมให้ความรู้ในการป้องกันมะเร็งรังไข่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคเพื่อสุขภาพของตนเองและก็คนที่เฮาฮักสร้างทีมต่อสู้โรคมะเร็งและก็เป็นเครือข่ายในการที่จะเฮ็ดงานดูแลประชาชนให้ความรู้รอบรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมการป้องกันมะเร็งที่ถูกต้องซอยลดอุบัติการณ์การเกิดโรคและก็การเสียชีวิตจากโรคมะเร็งตามนโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขในประเด็นมะเร็งครบวงจรโดยมะเร็งรังไข่พบได้สูงในผู้ที่มีภาวะอ้วนมีบุตรยากผู้ที่รับประทานอาหารที่มีเส้นใยต่ำมีภาวะขาดวิตามิน เอ และกับปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสตรีที่มีการกลายพันธุ์ของยีน บี อาร์ ซี เอ ซึ่งก็จะเฮ็ดให้มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งรังไข่สูงถึง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สตรีที่มีการกลายพันธุ์ของยีน บี อาร์ ซี เอ จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งรังไข่และก็มะเร็งเต้านมซึ่งหากตรวจพบการกลายพันธุ์ของยีนดังกล่าวก็จะสามารถใส่เป็นข้อมูลในการวางแผนเพื่อที่จะดูแลป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมและก็มะเร็งรังไข่ในสตรีที่ยังบ่ทันได้เป็นโรครวมทั้งการตรวจเพิ่มเติมเพื่อที่จะวางแผนป้องกันการเกิดโรคในญาติสายตรงดังนั้นก็ขอเชิญชวนสตรีทุกท่านนะคะเข้ารับการตรวจภายในเป็นประจำทุกปีอย่างสม่ำเสมอหากมีอาการผิดปกติที่สงสัยก็ให้รีบปรึกษาแพทย์โดยเร็วและก็ตรวจเพิ่มจากแพทย์เฉพาะทางด้านนารีด้านนารีเวชนะคะจะดีที่สุดนั่นเองค่ะซึ่งเฮาก็มีเสียงสัมภาษณ์ของทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีนะคะท่านผอ.นายแพทย์เฉลิมพลชัยรัตน์และก็เสียงสัมภาษณ์ของคุณพิมลภาชื่นนายกเทศมนตรีตำบลอุบลนั่นเองค่ะไปฟังเสียงของทั้งสองท่านนี้ค่ะ
เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ที่จะต่อสู้กับโรคมะเร็งรังไข่ ซึ่งโรคมะเร็งรังไข่เองนะครับก็เป็นมะเร็งที่สำคัญในเพศสตรี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็พบว่า มีผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ สองพัน รายต่อปี ในจำนวนนี้เองนะครับก็มีทั้งเป็นในส่วนของระยะเริ่มต้นคือสามารถที่จะรู้เร็วรักษาเร็วในบางกลุ่มก็จะเป็นผู้ป่วยที่อาจจะรู้ในระยะท้ายๆแล้วซึ่งการรักษาก็อาจจะได้ผลไม่ดีมากนะครับโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีเองก็ตระหนักนะครับในส่วนของการที่เราจะมีส่วนอย่างไรเพื่อที่จะทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้นะครับเป็นไปด้วยดีแล้วก็ประสบความสำเร็จจึงเป็นที่มาว่าโรงพยาบาลเองเราเนี่ยไม่สามารถจะรักษาแล้วก็ต่อสู้โดยลำพังได้อีกแล้วเราจำเป็นที่จะต้องอาศัยเครือข่ายในวันนี้นะครับที่เห็นเลยก็คือที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คืออสมซึ่งจะเป็นนักรบในภาคประชาชนที่มีความสำคัญที่จะทำให้จะทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้ประชาชนในทุกภาคส่วนมีความตระหนักในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะครับทำอย่างไรที่จะทำให้ประชาชนได้ดูแลสุขภาพของตนเองนำไปสู่การคัดกรองตนเองนำไปสู่เรื่องของการรู้เร็วพบแพทย์เร็วรักษาเร็วตรงนี้เองก็จะทำให้มะเร็งหลายๆชนิดไม่ฮะไม่โดยเฉพาะมะเร็งรังไข่มะเร็งทุกชนิดเลยนะครับถ้าเรารู้เร็วรักษาเร็วคัดกรองได้เร็วรักษาเร็วอันนี้ย่อมเป็นผลดีกับประชาชน
เป็นประโยชน์อย่างมากนะคะ บุคลากรที่เรามารับความรู้ก็จะเป็นอสม ซึ่งถือว่าเป็นหมอคนแรกของชุมชนนะคะ ที่จะได้ช่วยดูแลคัดกรองสุขภาพของชุมชน โรคมะเร็งนะคะ เป็นโรคที่คนเป็นเยอะในช่วงนี้นะคะ เขาก็จะมีความรู้เพื่อที่จะไปเสนอต่อชุมชนของเขานะคะ คัดกรองแนะนำให้ประชาชนในเขตเทศบาลมีความรู้ เพื่อที่จะได้ป้องกันและรักษาตัวเองจากโรคมะเร็งค่ะ